ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องมีสุอย่างแชนแนลอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ <laughs> ลูกชายกินหมูเหมือนกันครับ หมูหัน หมูหัน เลยไปตลาดเมืองกาฬสินธุ์มา ได้หมู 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 ได้หมูหันมา ซุมบ่ทันหันครับพี่น้อง เอามาหันเอง นี่สิตำเครื่องกันครับพี่น้อง โอ้ พริกไทยครับ พริกไทย หมูตัวเดียวนึงใส่พริกไทยหลายจักหน่อยเด้อ สิเผ็ดหุ่มๆ เด้อ เครื่องตัวนี้ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้อง มีผงพะโล้ รสดี น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ อย่าหลาย แล้วก็จะมีซอส ซอสปรุงรสแม็กกี้ครับ ไว้ถ้าใส่พี่น้อง เบิ่งเวลา เดี๋ยวผมโขลกพริกไทยแล้วกัน บ่ใส่กระเทียมพี่น้อง ใหม่ ปรุงรสนะครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ
โอ้ สิบ่เค็มบ่นี่
ใส่ไปเลยครับ
โอ้ ใส่หลายแท้
นี่จะก่อไฟครับ ครับผม ครับพี่น้องครับ หลังจากหมักหมูมาแล้วครับพี่น้อง กำลังหั่นครับพี่น้อง โดยเชฟต้นนะครับพี่น้อง นี่เชฟต้น ลูกมือกับผู้ช่วยกุ๊กขวัญจิราคือเก่าครับ บ้า พู้นน่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่พู้น อุ้ย กำลังเหลียงพู้นน่ะ ว้าย สุดยอดครับพี่น้อง นี่หนังเมืองพี่น้อง พู้นน่ะ จอหนัง โอ้ สายหนังเมืองพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มีสุอย่างสุแนวครับ พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ เหลียงคัก เหลียงงาม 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 เหลียงงามครับ เหลียงงาม เอาอยู่บ่ลวด เอาลวดมาหัดอีกเส้นหนึ่งว่าซั่น ขาหลุดว่าซั่น โอ้ เหลียงงามพี่น้องมื้อนี้ หึมๆ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ย มื้อนี้ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ได้ช่วยชิมแล้ว มันกำลังย่อยเห็นบ่ มันกำลังออกมาเห็นบ่ วันหยุดครับ มื้อนี้วันหยุดครับ หยุดตามเคยอยู่เฮือนอยู่ซานครับพี่น้อง มื้อนี้ซื้อหนู ซื้อหมูมาหั่น หมูน้อย หมูน้อย ไฟถ่านกะแดงจึ่งคืงอยู่ โอ้ หาแนวมาห้อยเด้อหัวหน้าเอ้ย นี่มันสิหลุดก่อน แต่ว่าก็คาหัวอยู่ดอกว่า หัวเสียบคาอยู่ ป๊าด บ่เหลืองามแต่พี่น้องเนี่ย ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ได้กินแล้วครับ เหลืองหุยๆ พุ้นน่ะ เอ้ย อันนี้บ่ทันกรอบปานใด สิเบาหัวลงอีกบ่เฮา ยามจั่งแซงหัวลงใส่เนาะ ให้มันกรอบแม่นบ่ โอ้ ครับ ครับ พี่น้องครับ ติดตัวพี่น้องครับ เหลืองหุยบัดนี้นะ สุดยอดครับ หูเสียเด้อพี่น้อง หูเสีย เขาย่างมาส่องเบิ่งว่าหั่น ก็เลยว่าขอกินหูแหน่ว่าซั่น ก็เลยจัดให้ครับ สองหู เชฟต้นครับมื้อนี้ เชฟต้นคนเด็ดนะมื้อนี้ เชฟต้นนะ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องครับ กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้แหน่เด้อ กดกระดิ่งด้วยนะพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจแหน่
เดี๋ยวเบิ่งหนังก่อนมื้อนี้